โอ้ เสียงคลื่นซัดมาแรงมากเลย ช้างม้าวัวควายอยู่ที่ริมชายหาด และนั่นเสียงตัวอะไรเนี่ย เอ้ย เหมือนจะเป็นเสียงไดโนเสาร์เลย โอ้ เจ้าไดโนเสาร์มาแล้ว ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ โอ้ ไดโนเสาร์บุกหาด เราอยู่ที่หาดนางรำสัตหีบนะจ๊ะ เฮ้ย เสียงตัวอะไรคุ้นๆไหมน้องๆ นั่นไง เสียงคล้ายๆม้าใช่ไหม แต่เป็นม้าลาย โอ้ เสียงของเจ้าม้าลายนี่เอง ซีบรา ม้าลาย เอาเจ้าไดโนเสาร์ไปเก็บด้วย นี่ พี่ควายก็มา buffalo ควาย ใช่เสียงของควายไหมเอ่ย buffalo ควาย ควายสีแดง red สีแดง เฮ้ย แล้วตัวนี้ล่ะ เสียงของสัตว์อะไรเอ่ย รู้ไหม วัวนะ ไม่ใช่ควาย cow วัว cow วัว โอ้โห คลื่นแรงมากๆเลย ดูสิ ตัวอะไรต่อดีนะ เฮ้ย เรามาเจอก็อดซิลล่าด้วย โอ้ โอ้ ถ้าตอนกลางคืนสวยมากๆเลยนะ หลังของมันมีไฟด้วย ดูสิ เอ๊ะ หมาไปไหนเอ่ย dog หมาไปไหนเอ่ย อยู่นี่ไง dog หมา โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะจ๊ะ บ๊ายบาย